ทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับในส่วนของวันนี้นะครับก็จะเป็นวันอังคารที่ 18 และวันพุธที่ 19 มิถุนายนพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ชัยพฤกษ์อโกรเทคคุงก็ได้จัดงานเป็นการจัดงานขายประจำปีของเราซึ่งเราทำมาทุกๆปีตลอดเราใช้ชื่อในการจัดงานครั้งนี้ว่าชัยพฤกษ์ Agrotech Festival นั่นหมายความว่าเราจะนำ บริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทเคมีเกษตรชั้นนำ ที่อยู่ทั้งในรายการวิทยุของเราและ อยู่นอกรายการ ทั้งหมด 30 กว่าบริษัทครับมาจัดรายการพิเศษนำเอาสินค้าดีมีคุณภาพและก็มีโอกาสที่จะให้สาระให้ความรู้ให้ข้อมูลในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ กระบวนการเทคนิคการจัดการเพื่อที่จะให้ปัจจัยเหล่านั้นเวลาที่พี่น้องเกษตรกรนำไปใช้ก็จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพคือประโยชน์ประหยัดและก็มีประสิทธิภาพ ทีนี้ในส่วนของในการจัดงานตรงนี้ เป็นธรรมดาครับเราคงจะต้อง มีอาหารมีเครื่องดื่มไว้คอยต้อนรับตลอดทั้งงาน ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ในส่วนของผมเองนั้นก็จะอยู่ประจำอยู่ทางด้านหน้านะครับก็เรียกว่าพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการข้อมูลเวลาที่ท่านมางานแล้วท่านต้องการสินค้าใดสารเคมีกลุ่มไหนอยู่ตรงไหนอย่างไรก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับก็คงจะต้องการข้อมูลผมเองนั้นก็จะทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลบางอย่างอาจจะเป็นตามที่พี่น้องเกษตรกรประสบปัญหาหรือข้อมูลในเรื่องของการพัฒนาก็จะอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ในขณะเดียวกันนะครับในช่วงแต่ละวันเนี่ยนอกจากรายการพิเศษยกตัวอย่างเช่นของทีมเกษตรก็จะเป็นรายการ3แถม1ของบริษัทเทคโนครอปก็จะเป็นรายการ5แถม1บริษัทเจียไตเองก็มีรายการพิเศษมากมายอย่างเช่นกรณีของ สารเสริมประสิทธิภาพสารจับใบ เป็นรายการ2แถม1บริษัทกรีลีฟนะครับก็มีรายการเช่นเดียวกันในส่วนของกลุ่มยาเชื้อจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด มาจัดรายการ5แถม1บริษัทเอราวัณเคมีเกษตรก็จะมาร่วมนะครับแล้วก็มีรายการพิเศษมากมาย ในกลุ่มของปุ๋ยก็จะมีในส่วนของปุ๋ยคนเขียวจากบริษัทออร์แกนิกนะฮะมีในส่วนของ ปุ๋ย เรือใบไข่มุกจากบริษัทไฮโดรไทย มี ในกลุ่มของปุ๋ยราชสี เฟอร์ติไลเซอร์และ ในส่วนของปุ๋ยเองนั้น ก็จะมีไฮเฟอร์คอกนะครับก็จะเป็นกลุ่มใหม่จากในเครือ Blue Fox Interchem ราชสีห์และก็ Black Panther อันนี้เป็นส่วนที่แต่ละบริษัทปุ๋ยชาลีก็มาร่วมนะครับ ในกลุ่มของ บริษัทปุ๋ยนั้น ผมเรียนว่า จะเป็นในส่วนของ บริษัทยาล่าประเทศไทยหรือว่าในส่วนของม้าสิงห์ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในรายการของเราแต่ก็ได้มาร่วมเช่นเดียวกันอันนี้ยกตัวอย่างส่วนที่การที่พี่น้องเกษตรกรจะดูเลือกซื้อสินค้าซื้อสิทธิพันธุ์นั้นก็ต้องมาดูรายละเอียดแล้วก็ต่อรองกันนะครับผมเรียนย้ำว่า รายการพิเศษนั้นเป็นส่วนที่บริษัทมอบให้แต่ ที่สำคัญก็คือ เมื่อท่านรับส่วนของรายการพิเศษจากบริษัทแล้วเราก็มาลุ้นรางวัลใหญ่กันรถจักรยานยนต์3คันนะครับสร้อยคอทองคำและอุปกรณ์เครื่องมือไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายทีเดียวที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงจะเป็นส่วนมอบเป็นรางวัลใหญ่ รวมถึงบริษัทต่างๆที่ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมก็ได้สนับสนุนรางวัลพิเศษอีกมากมายทีเดียว เรียกว่ามีโอกาสที่ท่านจะได้รับรางวัลอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นส่วนที่อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์ในส่วนของงาน ทีนี้ถ้าเรามางานนั้นพี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะอยู่นอกเขตผมเรียนอย่างนี้ว่าถ้าท่านไปจากอำเภอเมืองไปถึงสี่แยกไฟแดงขลุงเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็ถึงงาน ถ้าท่านมาจากจังหวัดตราดสี่แยกไฟแดงขลุงก็เลี้ยวขวา ลงไปทางด้านตรอกนอง ในส่วนของเมื่อไปถึงบริเวณงานแล้วนะครับเลี้ยวเข้าไปในชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงเลยเพราะพอเลี้ยวเข้าไปด้านในเนี่ยทางคุณธรรมรัตน์เองก็จะเตรียมพื้นที่ในอาคารโรงโดมใหญ่เลยนะครับสำหรับให้พี่น้องเกษตรกรได้จอดรถ ถ้าท่านอาจจะอยู่นานท่านก็ไปจอดด้านใน ถ้าท่านต้องการที่จะ กลับก่อนก็สามารถอยู่ด้านนอก เราเตรียมพื้นที่ไว้ให้สำหรับการจอดรถอย่างสะดวก แล้วก็ในส่วนของการซื้อขายนี้ก็เรียกว่าจะสะดวกสบายครับเพราะว่าเราไม่ต้องแบกเราไม่ต้องขนเพียงแค่ท่านซื้อสินค้าเสร็จท่านได้รับใบนะครับใบซื้อสินค้าเสร็จท่านก็มาที่ ชัยพฤกษ์ที่สำนักงานที่ตัวอาคารแล้วก็ท่านก็ชำระเงินขึ้นคูปองหรือท่านจะรับสินค้าไปเลยอย่างไรก็ได้สะดวกทั้งสิ้นนี่คือระบบการจัดงาน ถ้าท่านยังไม่เสร็จภารกิจนะครับก็ไปที่เต็นท์ก่อนถึงงานก็จะมีซุ้มสำหรับรับประทานอาหารและมีเครื่องดื่มไว้คอยต้อนรับตลอดทั้งวันก็เรียกว่าเป็นภาษาที่เราก็ทราบกันดีครับว่าทำงานชัยพฤกษ์ก็อิ่มทั้งวันอร่อยทั้งวันไม่มีวันหมด ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับ
ทอ นิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิก ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมาก ดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหา คือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่ และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ได้นำเข้าอาหารเสริม TK5 เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพ รวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน BK ไซฟามิน BK อะมิโนเข้มข้น 98% ทั้งหมด 19 ชนิดขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง 50 ซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน BK สินค้าคุณภาพจากไซโฟบริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน แต่ถ้าหากว่าต้องการสินค้าดีมีรายการพิเศษลดแลกแจกแถมมากมาย แล้วก็ยังมีรางวัลใหญ่ที่จะไปรุ้นในตั้งแต่รถจักรยานยนต์3คันสร้อยคอทองคำอุปกรณ์ไฟฟ้าและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับรวมถึงในส่วนของแต่ละบริษัทก็อาจจะมีรางวัลพิเศษเป็นสร้อยคอทองคำมีการสะสมยอดมีรายการทัวร์ต่างประเทศ ไม่ลืมนะครับวันนี้อังคารที่ 18 และพุธ 19 มิถุนายนพบกันที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงในงานชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงเฟสติวัล
18 19 มิถุนายนนี้พบกับงานชัยพฤกษ์อโกรเทคเฟสติวัลณชัยพฤกษ์ขลุง พบกับบริษัทเคมีเกษตรชั้นนำมาเปิดบูธแสดงสินค้า และจำหน่ายในราคาพิเศษสุด ลด แลก แจก แถม เมื่อซื้อสินค้าครบ 10,000 บาท รับคูปอง 1 ใบลุ้นรับรางวัลมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ 3 คัน มีอาหารเครื่องดื่มบริการ ฟรี ตลอดทั้งวัน วันที่ 18 19 มิถุนายนนี้ พบกันที่อาคารอเนกประสงค์ ร้านชัยพฤกษ์สาขาขลุง ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แล้วเจอกันครับ
ก็ต้องเรียนนะครับว่าในส่วนของช่วงนี้เนี่ยปัจจัยการผลิตที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องใช้นั้นค่อนข้างจะต้องเตรียมกันไว้เพราะเป็นโอกาสที่เราจะสามารถสำรองปัจจัยเหล่านี้ได้ให้ลักษณะของต้นทุนต่ำเพราะว่าเขามีรายการพิเศษจะเป็นรายการ3แถม1 5แถม1 10แถม1 10แถม2ซื้อผลิตภัณฑ์แถมผลิตภัณฑ์ตรงนี้แหละครับเป็นหลักการสำคัญเพราะว่าเราจะสามารถลดต้นทุนได้ ทีนี้เรามาดูประเด็นในลักษณะของปัจจัยที่เรานั้นควรจะเรียกหาควรจะสำรองหรือดูไว้ ก็จะเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างความสมบูรณ์ของไม้ผลของเราโดยเฉพาะ ทุเรียนหรืออาจจะเป็นมังคุดเป็นเงาะหรือเป็นไม้ผลอื่นๆนั่นก็คือ กลุ่มปัจจัยที่ใช้ในการปรับปรุงดิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์นั้นก็จะมีในส่วนของตัวปรับโครงสร้างทาง ชีวภาพหรือทางกายภาพ เป็นการเติมจุลินทรีย์การเติมอาหาร ลงไปในดินเพื่อให้จุลินทรีย์เหล่านี้มีประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ในส่วนของบริษัทบลูฟล็อกนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงดิน หรือจะเป็นในกลุ่มของปุ๋ยอินทรีย์จาก บริษัทออร์แกนิกหรือปุ๋ยขนเขียว ถ้ากรณีที่เป็นเรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ไปช่วยเพิ่มปริมาณของจุลินทรีย์ในดินก็ไตรโคฟูย้ำนะครับว่าไตรโคฟูก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นอาหารพิเศษ ถ้าเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ก็อย่างเช่นเชื้อไตรโคเดอร์มาคือไตรซานจากบริษัทแอปพลายเคม อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นจะเป็น humic acid fulvic acid กรณี humic acid นั้นก็คือการปรับปรุงโครงสร้างของดินในเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างเป็นเรื่องของค่าประจุไฟฟ้าเป็นสารอินทรีย์เป็นสารอาหารของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ส่วน fulvic acid นั้นก็จะเป็นกลุ่มปัจจัยที่ใช้ไปในระบบของการส่งเสริมการสร้างระบบรากสร้างหมวกรากกระตุ้นรากยิ่งถ้ามีธาตุสังกะสีเข้าไปร่วมก็จะทำให้ตัว fulvic นั้นมีประโยชน์มากขึ้น ในกลุ่มอาหารเสริมที่ว่าจัดรายการพิเศษมากที่สุดคืออาหารเสริมในกลุ่มของ TK พัทถามว่า TK พัทคืออะไร TK พัทก็คือสารในกลุ่มของการปรับปรุงดินไปลดค่าประจุไฟฟ้าไปลดความเป็นกรดมีสารอินทรีย์อยู่ในนั้นจะเป็นสาหร่ายเป็นกลุ่มกระตุ้นรากกลุ่มปรับปรุงดิน TK ซอย 1ก็คือธาตุอาหารที่มีหน้าที่บทบาทไปส่งเสริมการสร้างใบการสร้างคุณภาพของใบส่วน TK ซอย 2ก็จะเป็นตัวที่จะไป สะสมความสมบูรณ์ทำให้ใบใหญ่ใบหนาใบกว้างใบสมบูรณ์ซึ่งปัจจัยทั้ง2ตัวนี้จะเป็นกลุ่มธาตุอาหารใน TK ซอย 1 ก็จะมีแคลเซียมมาก TK ซอย 2 ก็จะมีโบรอนมากนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของเซอร์คอนเป็นแคลเซียมสังกะสี ต้นที่เป็นไม้กวาดต้นที่ยอดเป็นก้านธูปเราก็ใส่เข้าไป หรือจะเป็นในส่วนของตัว humic จะในรูปเม็ด humic ฮิวมิซิน 90 ในรูปผงหรือ humic acid ต่างๆซึ่งในแต่ละบริษัทมีมากมาย อันนี้คือกลุ่มปัจจัยที่จะไปปรับปรุงทางดิน กรณีของการที่เราจะไปเสริมความสมบูรณ์ก็จะต้องมีในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์เคมีสำหรับต้นทุเรียนขนาดเล็กหรือว่าต้นที่เพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ อินทรีย์เคมีก็จะมีในหลายบริษัท แล้วก็เป็นปุ๋ยเคมีนะครับในส่วนของปุ๋ยเคมีนั้นก็เรียกว่ามากันครบถ้วนทุกๆบริษัทเลย ท่านซื้อปุ๋ยก็มีรายการแถมท่านซื้อปุ๋ยเสร็จก็จะมีรายการสะสมยอดในกลุ่มของผลิตภัณฑ์กลุ่มปุ๋ยเคมีนั้นเรา ก็ต้องนำเรียนว่าท่านก็มีโอกาสมาเลือกได้นะครับในแต่ละบูธแต่ละบริษัทไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอากาตายปุ๋ยคนเขียวปุ๋ยเรือใบไข่มุกปุ๋ย ฟูจิเทคจากบริษัทโซตัส ปุ๋ย ไฮเฟอร์คอปจากราชสีคำรามเฟอร์ติไลเซอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง แล้วก็ชัยพฤกษ์เขาไร่ยา ในส่วนของการที่เราจะไปควบคุมโรคพืชในส่วนของการที่จะไปเสริมจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์บริษัทแอปพลายเคมก็จัดรายการ5แถม1กับเชื้อไตรโคเดอร์มาผมเรียนย้ำเลยนะครับว่าจากงานวิจัยล่าสุดที่ทางสถาบันการศึกษาในแต่ละแหล่งวิชาการในแลบในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าไตรโคเดอร์มามีผลต่อการควบคุมเชื้อราฟิวซาเรียมด้วย ไฟทอปธอราพิเทียมสโกรเทียมแล้วก็ฟิวซาเรียมนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ต้องย้ำเราก็จะเติมลงไปในดินในด้านของสารเคมีในกลุ่มของเมทาลักซิลหรือสารเคมีในกลุ่มต่างๆทั้งในด้านของจากบริษัทเอราวัณในด้านของบริษัทต่างๆก็มี รายการพิเศษเช่นเดียวกัน ในทุกๆบริษัทพี่น้องเกษตรกรลองไปสอบถามในรายละเอียดในรายการพิเศษว่าจะลดตัวไหนจะแถมตัวไหนอะไรอย่างไรอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องไปลดปริมาณเชื้อ ในด้านของ โรคพืชเราก็จะเป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันในทางระบบรากเพราะ สิ่งที่เราพบ และสิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือตั้งแต่จังหวัดตราดไล่ลงมาทางเขตขลุงลงมาในหลายพื้นที่นะครับลงมาถึงมาขามเมือง สาเหตุที่ทำให้ทุเรียนล้มตายมากเป็นลำดับที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของ อาการเน่าคอดิน เพราะฉะนั้นในกรณีสารเคมีที่จะใช้ลงไปในดินนั้นก็คือโรค ที่เป็นเชื้อราของอาการเน่าคอดินเราก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้ นี่เป็นประเด็นประโยชน์ที่พี่น้องเกษตรกรจะได้จากการมาร่วมงาน ทีนี้เราก็หันไปดูในด้านของทางใบ ทางลำต้นในส่วนของทางลำต้นนั้นจะเป็นเรื่องของการรักษาแผลตามลำต้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่ามันจะเป็นไฟทอปธอราร่วมกับในส่วนของฟิวซาเรียมร่วมกับในส่วนของมอดเพราะฉะนั้นในระบบของการควบคุมตามลำต้นเนี่ยนอกจากการใช้สารเคมีเข้มข้นก็จะต้องมีสารจับใบสารเสริมประสิทธิภาพมียาฆ่าเชื้อ อย่างเช่น BM Aqua Care นะครับก็เป็นยาฆ่าเชื้อถ้าเป็นของบริษัท QMAX ก็จะเป็นในส่วนของ SilMax อันนี้คือกลุ่มของยาฆ่าเชื้อที่แผล ผมย้ำว่าสารเคมีที่จะนำมาใช้จะต้องเป็น3กลุ่มคือ1กลุ่มของไฟทอปธอรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นโพลีฟอสก็จะมาร่วมนิวฟอสของ ในส่วนของบริษัทเจไตแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์กลุ่มอื่นๆอีกมากมายครับจะเป็นเบนารักซิลจะเป็นเมทารักซิลบวกกับแมนโคเซปหรือจะเป็นในส่วนของกลุ่มใหม่ๆนะฮะ ของบริษัทเอราวัณ เราก็จะใช้ในอัตราเข้มข้น กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ควบคุมเชื้อราฟิวซาเรียมโฟวิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนนะฮะ บังเอิญผมมีโอกาสไป ดูข้อมูล ในของแต่ละบริษัท ปัจจุบันเนี่ยเรามีสารเคมีกลุ่มใหม่ที่เป็นสารลูกผสม2สาย2ชนิด ที่จะไปร่วมในการทำหน้าที่ในการควบคุมโรค ก็ยังคุยกับทีมงานน้องๆว่าทำไมข่าวสารเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถึงพี่น้องเกษตรกรเลย คือบางบริษัทไม่ได้อยู่ในรายการวิทยุก็ต้องยอมรับนะครับ ผมเองนั้นก็บอกว่าขนาดผมเองเนี่ยคลุกคลีอยู่กับในเรื่องของสารเคมียังไม่ทราบข่าวสารนี้เลยว่าตอนนี้บริษัทมียาตัวนี้ขึ้นมาเป็นยาลูกผสม2สายพันธุ์ที่จะไปควบคุมโรคพืชได้หลายชนิด เราก็จะได้ใช้โอกาสตรงนี้ไปสอบถามไปดูในกลุ่มยาใหม่ ไม่ใช่แค่ด้านของโรคพืชเท่านั้นนะครับ แม้แต่ในกลุ่มของแมลง เมื่อก่อนนี้เราก็รู้จักโซวิโก้โซวิโก้ก็คือสารเคมี2ชนิดนะครับไทยามีท็อกแซมบวก อีบาเมกตินอะไรก็ว่ากันไป ปัจจุบันมีมากมายหลายชนิดทีเดียวครับที่ เป็นคำตอบว่าพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะไปเลือกเอาสินค้าเอาผลิตภัณฑ์ตรงนี้ไว้สำหรับในการควบคุมแมลงศัตรูพืช ในกรณีที่มันมีความรุนแรงกับไม่มีความรุนแรง อีกแนวทางหนึ่งที่ได้ทำงานศึกษาและก็ยืนยันผลได้อย่างดีนั่นก็คือการใช้กลุ่มของสารเคมีไม่ว่าจะเป็นกำจัดแมลงนะครับ แล้วไปร่วมกับในกลุ่มของยาเชื้อ อย่างเช่นบูเรีย นะครับไรซินัสเมทาซานจากบริษัทแอปพลายเคมถ้าใช้2กลุ่มนี้ร่วมกันในการควบคุมแมลงหรือสัตว์ศัตรูพืช แทนที่เราจะพ่น 3-4 ครั้งก็จะเหลือแค่ 1-2 ครั้ง แล้วแทนที่จะควบคุมได้แค่10 วัน 15 วัน เราก็จะควบคุมได้ 20 วันถึง 1 เดือนต่อครั้ง นี่เป็นงานพิสูจน์ที่ผมเองนั้นทำการทดสอบ แล้วก็ ติดตามผลจนกระทั่งเป็นที่ยืนยัน พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะสอบถามได้ในงาน แต่ถ้ากรณีที่เป็นสารเคมีในกลุ่มของโรคพืช กับกลุ่มของ ยาเชื้อจะต้องสลับกันนะครับ อย่างเช่นการพ่นสารเคมีในการป้องกันกำจัดเชื้อราโรคพืช พอฝนตกหนักฝนตกชุกฝนตกต่อเนื่อง กลุ่มสารเคมีอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร เราก็ปรับกลุ่มไปเป็นกลุ่มของยาเชื้ออย่างเช่นลามิน่า ท่านจะได้รับประโยชน์ตรงนี้มากครับ เพราะในช่วงฟ้าปิดแสงแดดไม่มีฝนตกหนัก กลุ่มสารเคมีเนี่ยประสิทธิภาพเขาจะลดลง แต่กลุ่มยาเชื้อจะดำรงชีวิตอยู่ได้ กรณีของการใช้สามารถใช้ร่วมกับกลุ่มปัจจัยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางใบ กลุ่มพลังงาน ในงานนี้พรี323คีโตบีทรีบูมนะครับ ก็จะมาร่วมงานจากบริษัท SCK ซึ่งหลายท่านก็ไม่ได้พบกันมานานแล้ว งานนี้บริษัท SCK มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ที่จะมาร่วมจัดรายการแล้วก็เป็นรายการรุ่นแรกแจกแถมมากทีเดียวนะครับกับ SCK ที่มาเพิ่มมาสนับสนุนในงานนี้เช่นเดียวกันเป็นกลุ่มพลังงาน ในกลุ่มของพลังงานจะเป็นคาร์โบไฮเดรตคือน้ำตาลทางด่วนจะเป็นในกลุ่มของกรดอะมิโนซึ่งในทุกๆบริษัทมีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วเราก็สามารถที่จะไปดูเลือกซื้อได้ กรณีของกลุ่มปัจจัยพิเศษ กลุ่มปัจจัยพิเศษจะเป็นสารฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนนั้นบริษัท JAM Tech ก็จะมีกลุ่มฮอร์โมนมีครบถ้วนแล้วนะครับก็นำเรียนมายังพี่น้องเกษตรกรว่าบริษัท JAM Tech ก็มาร่วมงานจัดรายการพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสารเคมีกำจัดแมลงกำจัดโรคพืชกลุ่มฮอร์โมนกลุ่มสารกระตุ้น โฟลิมิลฟอร์โฟน141ไม เลสพัทบี ฮอร์โมนก็จะเป็นในส่วนของตัวแพคโคบิทาโซน นอกจากนี้ก็ยังมีในกลุ่มของสารเคมีในการกำจัดโรคอย่างเช่นในกลุ่มของฟอสไฟต์ JM Tech ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็เรียนเชิญเลยนะครับอันนี้ผมเรียนย้ำว่าเนื่องจากได้มีโอกาสไปดูผลิตภัณฑ์ในรายละเอียดก็เราก็สามารถที่จะเลือกสารเคมีที่เป็นต้นทุนต่ำได้จากบริษัท JAM Tech จำกัดซึ่งก็สนับสนุนรายการของเราอยู่ บริษัทที่ ยังคงจัดรายการยกตัวอย่างเช่น สารในกลุ่มของกลูโฟซิเนตนะฮะ รายการแกลลอนแถมลิตรกลูโฟซิเนตจะเป็นของบริษัท UPL ประเทศไทย บริษัทชาลีก็มาร่วมนะครับสำหรับชาลี SPC นี่คือรายละเอียดคร่าวๆโดยในส่วนของบริษัท ถ้าในส่วนของบริษัท JM Tech ผมยกตัวอย่างเช่นตัวแจนไนท์เป็นอีบาเมกตินมีโตรอสเป็นไทยามีท็อกแซมมีลูจิ35เป็นกลุ่มของอิมิดาโคปิกมีไดอาซินอนนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมาจากกลุ่มของสารกำจัดแมลงท่านก็เรียนเชิญครับที่ JAM Tech ในกลุ่มของบริษัทเจียไตเองนะครับ เรียกว่าจัดรายการพิเศษ2แกลลอนแถม2ลังแถม1ลิตร และก็ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์กลุ่มมาโมมิกนะฮะมาโมมิกเนี่ยจะเป็นกลุ่มใหม่ที่นำมาใช้ตั้งแต่มาโมมิกกรีนโกลบลูเลสพิงค์ พิงคือสารปรับสภาพน้ำ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อดูได้นะครับ ในงานครั้งนี้
18 19 มิถุนายนนี้พบกับงานชัยพฤกษ์อโกรเทคเฟสติวัลณชัยพฤกษ์ขลุงพบกับบริษัทเคมีเกษตรชั้นนำมาเปิดบูธแสดงสินค้าและจำหน่ายในราคาพิเศษสุดลดแลก แจกแถมเมื่อซื้อสินค้าครบ 10,000 บาทรับคูปอง 1 ใบลุ้นรับรางวัลมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ3 คันมีอาหารเครื่องดื่มบริการฟรีตลอดทั้งวันวันที่ 18 19 มิถุนายนนี้ พบกันที่อาคารอเนกประสงค์ ร้านชัยพฤกษ์สาขาขลุง ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แล้วเจอกันครับ
เอ็นดูหนูหน่อยเถอะ